สวัสดีครับ ผมคิว ประภัส ซี ที โอ จาก PeerPower ครับ PeerPower เป็นแพลตฟอร์ม crowdfunding ซึ่งเป็นตัวกลางที่เชื่อมต่อระหว่างเจ้าของธุรกิจที่ต้องการแหล่งเงินทุน และฝั่งนักลงทุนที่ต้องการทางเลือกในการลงทุน เราต้องการที่จะปิดช่องว่างทางการเงิน และช่วยเพิ่มโอกาสทางการเงินให้เกิดขึ้นกับทั้งสองฝั่ง ถ้าพูดถึงแหล่งเงินทุนในฝั่งของเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ปกติก็จะเป็นการขอกู้กับทางธนาคาร ซึ่งถ้าไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันก็จะได้รับอนุมัติยากมาก หรือถ้าขอกู้ผ่านดอกเบี้ยก็จะค่อนข้างสูง หรือถ้าเป็นตัวเลือกไประดมทุนทางตลาดหุ้นกู้ ถ้าไม่ใช่บริษัทขนาดใหญ่ก็จะเป็นไปได้ยากมากที่จะได้เข้าระดมทุน ด้วยจำนวนเงินที่ เอส เอ็ม อี ต้องการอาจไม่คุ้มค่ากับขั้นตอนและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น แถมยังมีค่าใช้จ่ายในการจัดเครดิตเรตติ้งที่ค่อนข้างสูงอีก ซึ่ง PeerPower เห็นช่องว่างทางการเงินตรงนี้ และต้องการลดช่องว่างนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจทุกท่าน การระดมทุนผ่าน PeerPower ก็จะตอบโจทย์ธุรกิจ เอส เอ็ม อี มากกว่าตรงที่ เนื่องจากเราใช้กระแสเงินสดในการประเมินธุรกิจ เพราะเราเข้าใจถึงธุรกิจบางประเภทที่มีผลประกอบการที่ดี และมีโอกาสเติบโต แต่ยังขาดหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน เช่น ธุรกิจ Service ไอ ที หรือ Consult ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทาง PeerPower จะมีตัวเลือกให้ทางเจ้าของธุรกิจ สอง ตัวเลือกด้วยกัน คือ หนึ่ง แบบหุ้นกู้หรือ Debt Crowdfunding ซึ่งทาง PeerPower จะประเมินวงเงินที่เหมาะสมกับธุรกิจนั้นๆ เริ่มต้นตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไป และ PeerPower จะเป็นผู้ประเมิน Credit Rating ของบริษัท หรือประเมินความเสี่ยงของธุรกิจนั้นๆ โดยดอกเบี้ยที่นักลงทุนจะได้รับจะเริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ และมีระยะเวลาผ่อนชำระตั้งแต่ สามถึงสามสิบหก เดือน รูปแบบนี้เมื่อจ่ายเงินคืนครบก็ถือว่าเป็นการจบสำหรับดีลนั้นๆ สอง หุ้นหรือ Equity Crowdfunding ตัวเลือกนี้สำหรับธุรกิจที่ต้องการหาผู้ถือหุ้นเพิ่ม ซึ่งทางเจ้าของธุรกิจก็สามารถเลือกแผนการระดมทุนให้เหมาะสมกับแผนธุรกิจของตนเอง ขั้นตอนการสมัครออนไลน์ก็ค่อนข้างรวดเร็ว ซึ่งโดยทั่วไปแล้วหากขอกู้จากธนาคารอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม เดือน โดยทาง PeerPower สามารถทำให้เจ้าของธุรกิจได้รับเงินภายใน สองถึงหก สัปดาห์ นับตั้งแต่เจ้าของธุรกิจสมัครเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรา อย่างไรก็ตามในฝั่งเงินทุนที่มาจากฝั่งนักลงทุน ทางนักลงทุนก็ต้องการความมั่นใจในธุรกิจที่จะลงทุน ดังนั้นแล้ว PeerPower ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติกับธุรกิจที่จะสมัครเข้ามาเหมือนกัน อย่างแรกเลยต้องเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนบริษัทจำกัด และบริษัทจำกัดมหาชนที่ไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ และดำเนินธุรกิจมาแล้วอย่างน้อย สอง ปีขึ้นไป และต้องมีผู้ถือหุ้นหลักเป็นคนไทยด้วย แล้วถ้าถามว่าทำไม PeerPower เป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีของนักลงทุน ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวน นักลงทุนต่างก็มองหาสินทรัพย์ทางเลือกที่จะนำเงินไปลงทุนเพื่อช่วยกระจายความเสี่ยง ซึ่งแพลตฟอร์ม Crowdfunding เราเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยสามารถลงทุนได้ด้วย ไม่ได้จำกัดเฉพาะรายใหญ่เท่านั้น เราก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าการลงทุนใน Crowdfunding จะช่วยกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตลงทุน เพราะผลตอบแทนเราไม่ได้ผันผวนตามตลาดหุ้น โดยนักลงทุนก็ไม่ต้องมานั่งมอนิเตอร์ตลาดทั้งวันอีกด้วย ซึ่งการลงทุนผ่าน PeerPower เรามีธุรกิจที่หลากหลาย ที่ผ่านการสกรีนจากทีม PeerPower ก่อนการเข้ามาระดมทุน และนักลงทุนสามารถอ่านหนังสือชี้ชวน หรือ Prospectus ก่อนที่จะลงทุนได้อีกด้วย โดย PeerPower เราก็มีความหลากหลายทางผลิตภัณฑ์ทางการเงินในการลงทุน เช่น ถ้าอยากลงทุนระยะยาวเราก็มีหุ้น crowdfunding หรือถ้าต้องการผลตอบแทนเป็นกระแสเงินสดก็มีหุ้นกู้ crowdfunding ให้เลือกลงทุนด้วยเช่นกัน ซึ่งดอกเบี้ยณตอนนี้ของเราก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงและดึงดูดต่อนักลงทุนเป็นอย่างมาก โดยนักลงทุนที่สนใจสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันของ PeerPower โดยใช้เพียงแค่บัตรประชาชนและสมุดบัญชีในการสมัคร และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หลังจากเปิดบัญชีสำเร็จ นักลงทุนก็จะสามารถเข้าถึงหน้า Marketplace เพื่อดูข้อมูลธุรกิจที่เข้ามาขอระดมทุนได้เลยทันที รวมถึง PeerPower เราก็มีสรุปพอร์ตการลงทุน ให้นักลงทุนได้ติดตามผลตอบแทนผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย PeerPower เราใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุด เราก็อยากให้เทคโนโลยีนี้เปิดโอกาสให้นักลงทุนและเจ้าของธุรกิจ เราอยากสร้างความเท่าเทียมทางการเงินนี้ให้เกิดขึ้นในวงกว้าง ผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย รวมถึงสร้างระบบและประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ใช้งานของเรา